มาตามหาหน่อไม้ มื้อ บ้ามือเด้ มื้อคืนนี่บ่ได้กิน มื้อก่อนหากิน กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็สิเอาสิไวๆ นี่เนาะ <laughs> เพราะเคยทีมยาวไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่ทันเพิ่น มื้อนี้เฮาก็ได้มาแวะตลาดอันบ้านคำน้อยนะพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้มานะพี่น้อง ตลาดนี้อันบ้านซาวนะที่เฮาเคยมาตามเนี่ย ตามหาญาติให้อยู่ในสองอาทิตย์ตะกี้เพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ฮะ ส่วนหลายมามันจะกล้า มาตามหาหน่อไม้ มื้อ บ้ามือเด้ มื้อคืนนี่บ่ได้กิน มื้อก่อนหากิน
กินได้มื้อวาน มื้อวานตอนเที่ยงเลยเนาะ
บ่ได้กินวาน
มื้อซืนเนาะ
หาหยังเลยติ
หาเลาะ
แซ่บบ่
ปิ้งลิ้น
ปลาดุกพันบ่ ปลาดุกพันเนาะ
น่าจะปลาดุกพัน
ปลาดุกพัน มันส่ำกัน
ตามหาหลานเอาใหม่ ส่วนหลายเขาตามหลาน
ย่านแพนด้าถืกกัด
มากัน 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 เป็นรุ่นพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ มืดเลย ยังบ่เห็นเลยนะ รอที่สุดแล้ว
ยับไป กูสิเลี้ยงคือนั่งดีๆ
ข่าหากับข่ามานี่นะ
คั่วใหม่ๆ นะ
คั่วใหม่ๆ เลย คั่วหมูนี่แหละ หากะมา เอาบ่ล่ะ เอาตัวนี้บ่ ตัวใหม่นี่บ่ เอาจักโล
ซี้นตัวนี้ ควายบ่หรืองัว หมู
เอาหมู
ซี้นหมู
แบบเพิ่นสิเอาแบบคนจีนเนี่ยมาขาย
อ๋อ
เพิ่นยังขายนะ ไป
เลาะหาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวมาชิมก่อนว่าเขามี ต้มเครื่องใน
โอ้ย
เฮ็ดอะไรให้เลยพี่น้อง
ทอดแหนม
ซื้อหน่อไม้หน่อไม้กองละ 10,000
ไม่ยัง กอง 10,000นะมาลูก
โดยเอาหมดเลย
เออโอ้โอ้ จังหวัดเดือนสี่ยังไงแล้วเนาะ
แถมมาเลยบัดนี้
กองละ10แล้วบ่ายห้ามันอยู่นี่นะ
หน่อไม้ยังอันนี้
เอา
หน่อไม้ไล่
โอ้หน่อไม้ไล่เด้
หน่อไม้ไล่ได้
น้ำไม่ลายน้ำไม่ลายเออ เออ
ยังมีบ่
มีและแหนงมันหน่อไม้น้ำหมอกแหนงมัน
น้ำมันแดงมันอยู่ใกล้ห้วยใกล้น้องจังมีกับใกล้ปลาจังมีเอา
น้ำมี ใกล้ไผ่
บ่ปลูกไว้บ่แถวนี้
บ่มีปลูกดอกหน่อไม้อันนี้
พักตังสายก็มีว่าตัวนี้แหละมาเดี๋ยวนี้
หน่อไม้ธรรมชาติอันนี้เนาะป้า
เออหากันมาเดี๋ยวนี้เขามาเดี๋ยวเจ้ากันหมด ทำไมใหม่ๆมา แดงน้อยๆเปิดฮอด6-7 โมง
เปิดแต่
เมื่อวันเสาร์
ตอนแรกบ่
มื้อเดียว
วันเสาร์แต่บ่ายโมงหนึ่ง
เปิดแต่มื้อวันเสาร์ตลาดนัด
แต่บ่ายโมงหนึ่งไปหาบ่าย4-5 6
แนงหนึ่งก็บ่ให้เลือพี่น้อง
เอา
นั่นไงหัวแล้วมันตก แถมแล้วอันนี้ตก
เออไปเลยแถมไปดูไปซื้อบ่ลูกมาละพันซื้อซอยแม่แน่ก็ลูกอ่ะ
ใจขอบใจ ไปใส่
อีนาง นาง ซื้อซอยแม่แน่ด่วนไปอีตูลูก ไปตูซื้อซอยแม่ในเด้อนี่เด้อหาพันนี่ล่ะ
เอามาเลยไป เนี่ย
นะ
ไป จากที่หลายเพศ
ไปตูซอยแม่แน่มาละพัน ห้ามัน5,000 ห้ามัน5,000เด้อหลวงซื้อซอยแม่ เรียนอยู่สวรรค์มันนะ อยู่เมืองต้น เมืองชนเออ เมืองชน เมืองชน เออขอบใจอีน่าทอดเปลี่ยนนั่นแหละ ของเจ้า
30
เออ35
แกงเอาใหม่
แม่นแม่น เอามุ้ยปลาคะเนาะ
มีบ่
มี ตลาดมัน
15
ทอน15จะให้ไปหาพัน เออจะทอน15ส่วน
อย่ามุมหน่อย
ผักบัวผักหอมมาเอาบ่ลูก
จักสิไปใส่
3 อัน 5,000มาเอา
ตกมันจัดเด้ บ่เห็นเจ้าของไป
ถามหมอ เป็นส้มคือว่ายางเอ้ยเนี่ยมันก็เฮ็ดทำมันอยู่เนาะ ป้าบ่มา
มาหาได้กินได้ยาก มันนั้นมันจะโค้ง
กระปูเท่าไหร่ผม
ต้องหาพันนะ
ต้องหาพันเนาะ ซื้อให้อีแม่บ่
นี่
กูคนที่พูดได้จะมามันกันเออนะ
เอ้ย
ต้องหาคือกันนั่นน่ะก็ได้
เคยกินบ่
ยังเจ๊อีกอย่าง ยังมัน เอาคือเจ๊ตะนะ
พัน
ทำแล้วเขาแกงใส่หมูเด้
อันนี้ทำแกงใส่หมูใส่กระดูกหมู
เป็นของหายากของกินยาก
อ้าวได้มาแท้นะ ซื้อในป้อมน้อยนะป้อมน้อยเฮาผักบัว
หมดแล้ว
มันเท่ปะเนี่ย
แม่5,000 4,000ก็ได้
4,000บ่ เมื่อหนึ่งพี่เนาะแม่หายาให้เรากินยาเด้แล้วก็บ่เอาน้ำเกลือให้เรากิน
แม่ คือบอกกล่อง
2,000
มันกินบ่ได้แล้วเป็นหวัดเป็นไอเดี๋ยวนี้น้อยลำบากกัน
อยู่บ้านทีมงานหลาย
ก็เลยต้องซื้อหลาย
มาแล้วมาตายก็ตาย ยำบ่ได้เอาคนบ้านนอก คนบ้านนอกปิดบ่ได้พอปากก็ได้
กระปูนี่ได้นะ อยู่บ้านมันบ่ได้มีนะ ให้มีงอเขาอีเมมากินกินกันอยู่กับกระปูเนี่ย
เจ้าแม่กับพี่
ยังมัน
มักเลน
มักเล่น มักเล่นคิดว่ามักกะทัน
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วได้ผล
เก่งเอามาไปตัว
ใหม่หมดเนาะ
เออเขาออก ตลาดนัดเนี่ย
เอ้าเงินคนกินนี่เงินมาอยู่ผ่านยังเจ้าผ่านจบไปเด้อ
กันหมูแน่ คอยสิเมื่อออมแทน
เท่าไหร่ แสนหนึ่ง เอาเท่าไหร่สักกระเป๋ากว่า
โอ้ คอยกำลังเบิกเงินโลให้แล้วเนี่ยเอาได้แต่20,000ถึงโลปกติ23
ได้
ไม่ใช่นะมาดิลูก
มาขายไม่ออกของเพื่อนนี่นะ
ขายได้มือเดียวขายเป็นแล้วมือละ
ได้มันแล้วก็ได้หน่อไม้แล้วก็อีตูแล้วก็ทำแล้วก็กระดูก เพื่อนเป้าหมายต่อไปก็คือเพื่อนน้องมิกกี้เนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามิกกี้หันอยู่เฮือนหรืออยู่นา
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือนบ่
ก็อยากได้ยังมากินบ่ เอายังบ่ อยากได้วะ
จะได้
เอาอยากได้แล้วไปเอา สิงทองอยากได้สินหมู
<laughs>
ทานตะบุญงาม
เพิ่นจะได้ซี้นหมูซี้นสอง
เออเจ้าอยากได้ตัวนี้บ่ ตัวนี้ เจ้าอยากได้ตัวใหม่
เอาโลนึงไงเนี่ย
โลหนึ่งเนาะเออขอบใจขอบใจเอานะ โลหนึ่งเนาะเอาตัวใหม่ๆลอกใหม่ๆ อ๋อได้ขอบใจได้หลายๆเงินก็ไม่ครับ
มีตับปู
<laughs>
ตับสดเด้อนะ เอาตัวนี้เนาะ
ตับสด
เออ
ตับย้อนบ่ <laughs> เออ
จูหมูบ่
กินหากินงัวบ่แม่น
คนบ้านเฮาน่ะกินงัวคนนอกก็ไปลิ้นน้ำหมู่ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละป้อ ไปเห็นเพิ่นกันเฮ้ยเขาว่าเคยกินแต่งัวกับบ่ติเนาะงัวบ้านเฮาก็กิน
อันนี้ซอยฮอดจุหมูเนาะ
เออซอยจุหมูบ่ไหวเด้อ
ยังเป็นน้ำมัน
<laughs> บ่ไหวเด้อ
เออบ่มันย้านเด้ข่อยก็ดี ข่อยนี่แหละย้าน
หมูเดี๋ยวนี้5 โลหาได้บ่
หมูหั่นน่ะโล70เด้อนะมาตรฐานเลย70แต่แนมว่าเออ70อยู่ไกลก็ดีกระดูกหั่นโล45
ขายมันน่ะมาปั่นกันขาย
ที่มันโล70
เลือดหมูเนาะ
เออเลือดหมูข่อย เลือดหมูลาว เลือดหมูข่อย
เออจะนำแม่เอาให้จะนำไปซื้อก่อนซื้อคน
หาก็มาขายนี่บ่
ขายหากะมานี่ว่าขายประจำนี่แหละนี่ หากะมามัน
แต่ว่าคันบ่แม่นตลาดนัดนี่ขายอยู่ไส
มาซ่า ไปตาม
ว่าได้มีตลาดนัดแล้วไป
โดย เว้า
แสดงว่าอาณาอยู่ยังก็บักทงก็ไปเห็นบ่
ไป บ่ได้แบบหยุด นอกจากเฮาสิหยุดเอง
โอ้
เพราะมันมีคู่มื้อเนาะตลาดนัด
เจ้า เจ้า แม่นแล้ว
ไปฮอดไสแน่นี่ตลาดนัด
ข้อยไปฮอดแต่ดงลิง ทางหั้นก็มีดองน้ำจันทร์บ้านทวด แต่ว่า
บ้านอันนั้นก็ไปบ่ ดงดอกไม้
ไป
มันถืกมื้อใดก็คือบ่เห็น
ดงดอกไม้วันพุธเด้ออีหล่าเด้อ
จักโมง
วันพุธก็เวลาเดียวกันนี่แหละ ประมาณบ่ายโมง
มีจักเทื่อเนาะ
เอ้า มันอยู่พี้ได้นั่งอยู่ส่งไปทางอลันกอกแรงก็ได้ ทางอลัน
บ่แม่นบ่อนวัดค่ะบ่
เจ้า เจ้า แม่นแล้ว
บ่เห็นนะ ไปยามใดก็บ่เคยเห็น
ข่อยไปข่อยก็ขายให้ที่แหละ
เอา ตัดให้ก่อนนะแม่ โลหนึ่ง
เออ โอ้ย
ตัดให้สิ
เออ
เห็นว่าอยากให้เขาอยู่หมู่
โอ้ย ในตัวเห็นว่าได้ออกยูทูบนี่ คนขี้ร้ายก็ดีนะ ซื้อหมูนำเด้อ 2 ขีดนี่ เออ ซื้อให้เจ้า มาสัมภาษณ์คนขี้ร้ายครับ ขี้ร้ายแล้ว จะได้เลย
คนขี้ร้ายขายหมานเนาะ <laughs> ขี้ร้ายขายดี
พอได้
โอ้ เด้อ
ลงว่าเนี่ยโค้งกันบ่ได้นั่นได้
เออ
ก็ต้อนรับอยู่ จักแลไปทางอื่น เออ บ่มีฮอดเงินทอนของข้าก็ได้ขายดีแต่
เนาะ แต่บ้านใหญ่เนาะ
มีหัวนางไว้หน่อย
มีแต่บ่ครบ
บ่ครบนะ อ้าว บ่
ขายได้ตลอด
ห่อละ 10 พัน
ห่อละ 10 พัน
เออ อีแม่มีเงินแลกอยู่บ่ มาแลกให้ลูกชายหน่อยกว่า ได้แต่เก่าเจ้า
เออ ครบแล้ว ครบแล้ว
ครบบ่นาง โอ้ย อ่ะ ไป ขึ้น 50 ให้เจ้าเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ น่ามาซื้อซอยอีกเด้อล่ะเด้อ กินลองเบิ่งก่อน เอาเข้ามา เข้ามา มา
นี่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นภาพบรรยากาศของการเลาะตลาดนัดวัดคำน้อยเนาะ เพิ่นเปิดทุกๆ มื้อวันเสาร์เนาะพี่น้อง เวลา 1 โมงฮอด 6 โมงเนาะ ถามเพิ่นครั้งแรกพี่น้องที่ได้ไปแวะเนาะ ส่วนหลายแต่ว่าเฮาเห็นเฮาขี่รถกายเนาะ เฮาบ่ได้สู่แวะเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้แวะเนาะ นี่ก็สิเป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย